โหนกระแสจบด้วยดีโอ้เยียวยาแล้วคนที่อยู่ในรายการ อ่ะ ดูกันไปพี่น้องขา ตอนเหิมเกิมนะคะ ยอดเงินเข้ามัน คำพูดสนุก อืม พอถึงตอนนี้ น่าเศร้า หมอบยอมรับและพร้อมเยียวยา เราก็ดูกันต่อไปพี่น้อง อ่า ชีวิต ดูโหนกระแสวันนี้ได้อะไร ตามมาตอบหน่อยสิ พี่น้องค่ะ รักชีวิตตัวเอง รักษาเงินในกระเป๋า ลงทุนเท่าที่ไหว อย่าได้คิดทุ่ม ทั้งๆที่แรงไม่มี เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้เหมือนเขาไหม แล้วก็ถึงผู้ที่เชิญชวนเนาะ อย่าพูดเกินจริง ไม่มีอะไรได้มาง่าย และไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะ ลงทุนได้ทุนคืน ก็ยังโอเคนะฮะ แต่ลงทุนไปแล้วของขายไม่ได้เลย อันเนี้ย โอ้โห เจ็บปวดเด้ทุกคน ยอดสูงด้วยที่สตาร์ทแสนสองแสนกว่าพะนะ อุ้ย ตายาน